2 คู่นี้ราคาเท่ากันเลย ไปคู่ไหนดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะเอารองเท้าวิ่ง 2 รุ่นนะครับ 2 ยี่ห้อ มาเปรียบเทียบกันครับว่าในราคาที่เท่ากันนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่า สร้างมาเพื่อการซ้อมทำความเร็วนะครับ เป็นรองเท้าที่เอาไว้ซ้อมซิ่งอ่ะเหมือนกันนะครับ มาเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติว่าจำเป็นจะต้องเลือกคู่เดียวจริงๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังมองเปรียบเทียบ 2 คู่นี้อยู่เนี่ยจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับในมุมส่วนตัวของผมนะ ก็เดี๋ยวเชิญรับชมได้จากคลิปนี้นะ ก็จะเป็น Mizuno ก็จะเป็น Saucony Endorphin Speed 5 นะครับกับ Mizuno Wave Rebellion Flash 3 นั่นเองนะครับสองคู่นี้อันดับแรกก่อนเลย ราคาจะเรียกว่าเท่ากันก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าตัว Rebellion Flash 3 เนี่ยราคา 6,300 บาทนะครับ ขณะที่ Endorphin Speed 5 นะครับราคา 6,290 บาท ราคาป้ายก็ถูกกว่า 10 บาทนะ แต่ซื้อจริงๆ หมายถึงว่าในช่วงโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย ถ้ากดซื้อจริงๆเนี่ย Flash 3 ราคาจะดีกว่านิดนึงนะครับ ก็กดนู่นกดนี่ไปเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ 4,000 กว่าบาทอ่ะ 4,000 ไม่เกิน 4,500 นะครับ ขณะที่ตัว Speed 5 เนี่ยเพิ่งออกมาทีหลังด้วยนะครับ ใส่โค้ดใส่นู่นใส่นี่ก็น่าจะลดเหลือลักประมาณ 4,000 ปลายๆนะครับ ก็ยังถือว่าราคาใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ เพราะนั้นก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ลองประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะ เริ่มจาก upper ครับ upper เป็น mesh ทั้งคู่นะครับ แต่ข้อนี้ต้องบอกกันเลยว่า upper ของตัว Speed 5เนี่ยครับมีการปรับปรุงพัฒนามานะครับ ก็คือใช้เป็น upper ของตัว Endorphin Pro 4อ่ะเพราะนั้นมันเลยเหมือนเป็น upper รุ่นท็อปอะครับที่มันมีความโปร่ง ความระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ แล้วก็หน้าเท้าก็กว้างกว่าด้วยนะ หน้าเท้ากว้าง หน้าเท้าเรียกได้ว่ามันค่อนข้างบานค่อนข้างแบบโปร่งนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการระบายอากาศนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสวมใส่ความสบายต่างๆเนี่ยผมว่ามันทำได้ดีกว่า Flash 3 นั่นเองนะครับ แต่ Flash 3 ก็ได้เปรียบเรื่องความกระชับแหละ แล้วก็ความหนาของ upper ที่ผมดูแล้วเนี่ยความทนทานน่าจะมีมากกว่า Endorphin Speed 5 นะครับ ก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ เชือกรองเท้าเหมือนกัน ลิ้นรองเท้าก็ ลิ้นรองเท้าเนี่ยของ Speed 5 จะมีการ pad บุฟองน้ำมาให้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือพูดง่ายว่า support กว่า มีความนุ่มหลังเท้ามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี่ย ของ Flash 3 คือเป็นแผ่นๆหนังกลับ ทื่อๆเลยนะครับ เป็นแผ่นเรียบๆเลย ก็เป็นสายซิ่งโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้ก็ Speed 5 จะนุ่มกว่า support ได้ดีกว่านะครับ ขณะที่ตัว Flash 3 ก็จะได้เรื่องความคล่องตัวนะครับ ความเบาเท้าของในช่วงบนหลังเท้ามากกว่านั่นเองเนาะ ตัว ข้อเท้าเอาส้นเท้าก่อน heel counter เป็นโครงแข็งๆเหมือนกันนะครับ ข้อเท้าเนี่ยบริเวณ collar นะครับตัว Speed 5 บุฟองน้ำมากกว่า บุฟองน้ำมาหนากว่านะครับ แล้วก็สังเกตว่าดีไซน์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบเฉียงขึ้นไปเนาะเฉียงขึ้นไปก็คือเลี่ยงเอ็นร้อยหวายนะครับ เพราะนั้นมันก็ทำการ support ข้อเท้าได้ดีกว่า ถึงมันจะไม่ได้หนามาก แต่ก็หนากว่าตัว Flash 3นะครับ ขณะที่ Flash 3ถ้าให้ดูเปรียบเทียบกันใกล้ๆ ดูตรงช่วงนี้นะ ช่วงส้นเท้านะครับ Flash 3มันจะงุ้มขึ้นมาเข้าหาเอ็นร้อยหวาย ขณะที่ Speed 5 มันเฉียงหนีเอ็นร้อยหวายนะครับ เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้เจอปัญหากับเท้ารูปเท้าบางท่านนะครับ เจอปัญหากับแฟลต3ที่อาจจะเสียดสีหรือว่ากัดตัวส้นเท้าเราได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกัน ในเรื่องความสบาย support ก็ ข้อเท้า Speed 5 ก็ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ถัดมาดูที่ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับ อันนี้แตกต่างกันละพื้นโฟมชั้นกลางเนี่ยแฟลต3จะทำได้ดีกว่าเด่นกว่าในมุมหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าดีกว่าแล้วกัน จะเด่นในเรื่องที่เขาเอาโฟมรุ่นท็อปมาใส่โฟมรุ่นท็อปของแบรนด์นะครับมาใส่อย่าง Enerzy XP นะครับเป็นโฟม 2 ชั้น 2 ประเภทนะครับก็คือนุ่มเด้งด้านบนโฟมท็อปเลย แล้วก็แทรกกลางด้วยแผ่น nylon plate นะครับเป็นแผ่น wave นั่นแหละเป็นแผ่น wave plate นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นโฟม Next นะครับก็ได้เรื่องความมั่นคงที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับขณะที่ Speed 5 ใช้เป็นโฟม Power Run PB ซึ่งเป็นโฟมที่ออกมานานแล้วอะใส่มาในตระกูล Endorphin แบบก่อนหน้านี้ตั้งแต่ Speed 1 เลยมั้งโอ้ Speed 1 Speed 2 Speed 3 Speed 4 Speed 5 แต่อาจจะมีการปรับปรุงจูนโฟมมาบ้างแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นโฟมที่รุ่นเก่าพูดตรงๆว่าเป็นโฟมเก่ากว่า รุ่นเก่ากว่า แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ถ้าใครชอบ character แบบแน่นๆ firm ๆไหลๆแบบไหลเท้า transition เท้าได้ดีก็จะชอบเนาะคือต้องบอกก่อนครับว่า เทคโนโลยีของ Mizuno เนี่ยมันปรับปรุงมาใหม่ก็คือใช้เทคโนโลยีรุ่นท็อปเลย ขณะที่ Saucony เนี่ยคือต้องยอมรับแหละครับว่า Power Run PB อ่ะมันก็เป็นโฟมที่แบบออกมานานแล้ว แต่มันก็ดีอยู่แล้ว ใครที่ชอบ feeling แบบนี้นะครับ ของดีบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถูกไหมนึกออกไหมคือบางรุ่นเนี่ยเปลี่ยนแล้วแย่ลงก็มีนะครับ แต่อันเนี้ยก็ยังคงความ เรียกได้ว่าคงความดีงามที่เคยทำไว้ดีอ่ะก็คงไว้อย่างเดิมแล้วกันนะพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ปรับปรุงโฟมอะไรใหม่นะครับ แต่ว่าก็ 2 รุ่นนี้character ในการวิ่งก็แตกต่างกันนะ ส่วนเรื่อง Stack Height ก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ตัวของ Flash 3นะครับ ส้นเท้าจะอยู่ที่ 37.5 ด้านหน้า 34.5 drop 3 drop 3 แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีการเฉือนโฟมด้านท้ายนะครับ มันก็เลยจะแบบวิ่งได้ปกติอ่ะไม่ใช่ว่าเหมือนไม่ได้วิ่งเหมือนพวก zero drop หรือว่า drop ต่ำๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับ ก็คือส้นเท้า 37.5 นะครับ ขณะที่ Speed 5 ส้นเท้าจะอยู่ที่ 36 ครับ 36 ด้านหน้า 28 นะครับ เพราะนั้นด้านหน้าก็จะรู้สึกว่าบางกว่าเตี้ยกว่านะครับ เตี้ยกว่าหมดแหละ แต่ว่าด้านหน้าจะบางกว่าชัดเจน เพราะว่าคู่เนี้ยแฟลต3เนี่ยด้านหน้า 34.5 เลย ก็จะหนานุ่มเลยนะครับ ขณะที่ตัว Endorphin Speed 5 ก็คือแค่ 28 นะครับ น้ำหนัก 2 คู่นี้ไซส์มันต่างกันนิดนึงเนาะ ตัว Flash 3 Flash 3เนี่ยเป็นไซส์ 9 ไซส์ 9 US น้ำหนักอยู่ที่ 242 นะครับ ขณะที่ Speed 5 ไซส์ 9.5 ครับ 245 เพราะนั้นถ้าผมว่าเทียบในไซส์เดียวกันเนี่ย Speed 5 ก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะ Speed 5 จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องน้ำหนักก็ Speed 5 จะได้เปรียบนะครับSpeed 5 ก็จะมีตัวแผ่นเป็นแผ่นพลาสติก แผ่น PU อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นพลาสติก แต่เนื้อผมว่า เนื้อก็คล้ายๆกันนะความอ่อนตัวนี่ งอให้ดูก่อนเนาะ Speed 5 ก็จะงอได้ประมาณนี้นะครับ ขณะที่ Flash 3 Flash 3 ผมว่าแผ่นแข็งกว่านะ Flash 3 ผมว่าแผ่นแข็งกว่า แล้วก็อาจจะโฟมหนากว่าแต่โฟมจริงๆก็นุ่มกว่าแต่ว่าเท่าที่ลองดัดๆเนี่ยผมรู้สึกว่า Flash 3 แผ่นจะแข็งกว่าตัว Speed 5 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลไปถึงเรื่อง character ในการวิ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพื้นตัวนี้ ถ้าเทียบเรื่องความหนึบเนี่ยผมว่าตัว Flash 3 จะรู้สึกว่าเกาะถนนได้ดีกว่านิดนึงละกันเนาะแต่จริงๆของตัว Saucony เนี่ยเรื่องพื้นอ่ะในพื้นลื่นๆเนี่ยมันจะอาจไม่ใช่จุดเด่นของทาง รองเท้า Saucony อยู่แล้วนะครับ แต่ในรุ่น Speed 5 หรือว่ารุ่นหลังๆเนี่ยอย่าง ตัว Endorphin Elite 2 ก็ดีหรือว่าตัว Speed 5 ก็ดีถ้า run-in ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ว่าความหนึบก็โอเคนะ แต่ถ้าเทียบแล้วยังสู้ Mizuno ไม่ได้นั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นสเปคแบบเร็วๆเลยนะ แต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันกับ 2 คู่นี้ Endorphin Speed 5 และ Rebellion Flash 3 ครับ มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากการใช้งานกันนะครับ เริ่มจากเรื่องความมั่นคงก่อนเนาะความมั่นคง คือถ้า Endorphin Speed 5 เนี่ยความมั่นคงถ้า 10 ผมให้ 10 เลย มั่นคงเลยมั่นคงเลยนะครับโอเค คนที่มีอาการเท้าล้มก็อาจจะยังเจออาการนิดนึงแต่ไม่เยอะนะครับ ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มเนี่ยใส่ Endorphin Speed 5 วิ่งได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็คือด้วยตัวรองเท้าเนี่ยมันก็จะเป็น pattern เดิมๆนะ สังเกตว่าหน้าเท้ากลางเท้า ส้นเท้าเนี่ยก็กว้างกว่า แล้วตัวโฟมมันก็มีความ firm กว่า Power Run PB เนี่ยมันจะเป็นโฟมที่ firm นะครับ มันจะไม่มีอาการยุบโฟมยวบยาบอะไรเงี้ย เพราะนั้นในเรื่องความมั่นคง Speed 5 กินขาด เพราะว่าแฟลต3เนี่ยบอกเลยว่าคนเท้าล้มใส่ไม่ได้นะครับ อาการบิดล้มในชัดเจนนะครับ เนื่องจากด้วยตัวรูปทรงการดีไซน์ด้วยนะครับ ความเว้าในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัวโฟมที่มันมีความนุ่มอ่ะ เพราะนั้นความมั่นคงเนี่ยสู้ไม่ได้เลย พูดง่ายว่าแฟลต3อาจจะไม่มั่นคงโดยเฉพาะคนเท้าล้มนะ บอกเลยว่าไม่เหมาะนะครับ ขณะที่ Speed 5เนี่ยนิ่งๆ ความมั่นคงสูง แล้วก็คนเท้าล้มในผมว่าใส่ได้สบายไม่มีปัญหานั่นเองนะครับ มาถึง character การวิ่งบ้างนะครับ การวิ่งก็ไปคนละทางเลย ด้วยโฟมที่ character ไม่เหมือนกันนะครับ ตัว Rebellion Flash 3 เนี่ย จะนุ่มเด้งนุ่มเด้งใช้คำนี้เลยแล้วกันไม่อยากจะพูดเยอะนะครับไปลองดู รีวิวแบบที่ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วกันนะครับถ้าอยากดูละเอียดเนาะก็คือเป็น feel นุ่มเด้งนุ่มเด้งแรงเลยนุ่มเด้งนะครับกดตรงไหนก็เด้งเนาะโดยเฉพาะกลางเท้าหรือว่าย้อยมาทางตัว มาทางส้นเท้านิดนึงอ่ะมันจะมีรู้สึกเป็น สัมผัสแบบเป็นก้อนๆเลยเหยียบแล้วแบบจะเด้งไปเลยเนี่ยเพราะนั้นพูดง่ายๆว่าแฟลต3นุ่มเด้ง นุ่มแล้วก็เด้งแบบเด้งแบบพูดง่ายว่าเหมือนแบบว่าเราจะวิ่งไปข้างหน้าด้วยการเด้งส่งเท้าออกไปเด้งส่งตัวเราออกไปนะครับก็จะเป็นลักษณะ character ของแฟลต3นะขณะที่ Endorphin Speed 5 นะครับ feel จะไม่ได้แบบเด้งแรง feel จะเป็นแบบเน้นไหลเน้นความกลิ้งของ Speed Roll ซึ่งกลิ้งกว่าชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับเวลาวิ่งจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัว Flash 3 จะเป็น feel นุ่มเด้งใช่ไหมครับขณะที่ Speed 5 เนี่ยจะเป็นการแตะและไหลเท้าครับแตะกลิ้งเท้าแตะกลิ้งเท้าแตะกลิ้งเท้าก็คือมันสามารถ ควงเท้ากลิ้งเท้าได้มันแล้วก็รวดเร็วกว่าตัว Flash 3 นะครับเพราะนั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า Flash 3เนี่ยน่าเอ้ยโทษครับ Endorphin Speed 5 เนี่ยรู้สึกว่ามันจะ save แรงมากกว่าคือกลิ้งเท้าได้ดีกว่ามันสามารถวิ่งได้แบบ smooth เนาะเทคโนโลยี Speed Roll คือกลิ้งแล้วก็ smooth มากจริงๆนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยกินแรงกดแล้วก็แบบไปอย่างเงี้ย ลงเท้าแล้วแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือพูดง่ายว่าเหมือนไม่ค่อยได้ใช้แรงเยอะอ่ะขณะที่ออกแรงกระทืบปุ๊บเนี่ยโฟมมันเด้งไม่เท่าแฟลต3ผมบอกเลยว่าโฟม Power Run PB มันไม่เท่าแฟลต3เพราะแฟลต3มันใช้ Energy XP ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับก็เด้งเหมือนกันแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าใช้แรงเยอะกว่าและอย่างที่บอกว่าตัวแผ่นมันก็อ่อนกว่านะครับเพราะนั้นถ้าวิ่งแบบความเร็วทั่วๆไปและการ pace 5 pace 6 pace 7 5ครึ่ง6 7อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า Speed 5ถนอมแรงมากกว่าแต่ถ้าจะอัดความเร็วหรือว่าเร่งเร็วจัดๆกว่านั้นเนี่ยรู้สึกว่า ตัวนี้แฟลต3มันจะแบบตอบสนองได้รวดเร็วแล้วก็ซิ่งกว่านั่นเองนะครับก็แล้วแต่ชอบเนาะถ้าถามผมว่า2คู่นี้เหมาะกับใคร ผมว่า Speed 5เป็นรองเท้าที่เหมาะทำความเร็วก็จริงนะครับแต่ว่ามันสามารถวิ่งได้ชิลๆวิ่งได้หลากหลายวิ่งช้าวิ่งเร็วได้ดีกว่าแฟลต3ขณะที่แฟลต3เนี่ยผมว่ามันแทบจะเป็นรองเท้าแข่งอยู่แล้วอ่ะ หรือเอาไว้วิ่งเร็วจัดๆ fartlek นะครับหรือว่า interval ลงคอร์ดหรือว่าลงแข่งเนี่ยผมว่าแฟลต3ก็จะมันมากกว่านะครับแต่ที่สำคัญดอกจันไว้อีกนิดนึงนะครับข้อสำคัญเลยจริงๆเลยก็คือเรื่องความมั่นคงนั่นเองเนาะถ้าคนที่เท้าล้มเนี่ยยังไงแฟลต3ผมว่าไม่เหมาะ หนีไปเลยดีกว่านะครับคนเท้าล้มก็จะเหมาะกับ Endorphin Speed 5 มากกว่าส่วนถามว่ามือใหม่ถ้ามือใหม่ผมว่าก็เชียร์ Speed 5 ครับวิ่งง่ายกว่าใส่สบายวิ่งง่ายมั่นคงกว่านะครับแต่ถ้าใครที่ซิ่งๆอยากได้รองเท้าเด้งแรงๆเนี่ยแฟลต3ก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ เป็นมวยถูกคู่ตรงที่ราคามันพอๆกัน แล้วก็เป็นรองเท้าที่แต่ละแบรนด์เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อซ้อมทำความเร็วเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย บอกเลยว่า Flash Endorphin Speed 5 วิ่งง่ายสบายกว่า วิ่งง่าย ขณะที่สนุกก็สนุกนะ วิ่งมันเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น feel กลิ้งไหลนะครับ แต่ใดๆเลยคือเป็นรองเท้าที่แบบ สบาย เป็นมาตรฐานที่วิ่งแล้วใส่สบายจริงๆนะครับ ขณะที่แฟลช3เนี่ยเหมาะกับการวิ่งแรงวิ่งเร็วจริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คนจะชอบชอบ feel ไหนเนาะชอบ feel นุ่มเด้งเน้นซิ่งนะครับก็ไปที่แฟลช3เท้าไม่ล้มนะเน้นย้ำเท้าไม่ล้ม ชอบนุ่มเด้งไปแฟลช3ครับแต่ชอบความ firm ใช้วิธีตบเท้ากลิ้งไหลเนี่ยก็เลือก Endorphin Speed 5 นั่นเองนะครับหรือว่า มีทั้งสองคู่พูดง่ายๆนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันชนิดว่าไม่ต้องเลือกเลย ถ้าใครจะเลือกก็เลือกตามที่ผมเล่าและการชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ 2 คู่มันไม่เหมือนกัน เวลาวิ่งเราก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกัน การวิ่งลงเท้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้แล้วกันนะครับ ใครที่เคยใช้รองเท้าทั้ง2รุ่นนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับว่ารู้สึกเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ หรือว่ามีคำถามข้อสงสัยอะไรที่ผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์สอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ได้ทุกคำถามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝาก Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ